เจน่าหนูทำอะไรคุณพ่อลูก ปืดปืดอะ <laughs> ทำอะไรคะลูก แกล้งคุณพ่อเหรอ เออ ทำร้ายร่างกายนะลูก ทำร้ายร่างกายผู้ใหญ่เหรอฮะ ผู้ใหญ่ไม่มีทางต่อสู้เลยนะเนี่ยลูก <laughs> อะไร <laughs> ชอบลูก ชอบทำร้ายร่างกายคุณพ่อใหญ่เลยไหนดูสิ อะ เอาโอสองมือเลยเหรอลูก นี่นั่น โอ้ยคุณพ่อเจ็บนะลูกนะ หนูเล่นหรือหนูทำร้ายร่างกายลูก คุณพ่อยอมแล้ว คุณพ่อยอมแล้ว คุณพ่อยอมแล้วลูก เออ